ซูโฮนี่ ไปกันเถอะ ขอบคุณนะคะ มาทางนี้
อืม
ต่อไปอย่าดื่มแบบนี้อีกนะ
อืม อืม จูกยอง อืม ที่นี่ที่ไหนเหรอ
ที่นี่เหรอ ก็บ้านนายไง
เวียนหัวจังเลย
ระวังนะ
อืม
โอเคระวังยิบอย่า
อืม
เอาละ
อืม
อ๋อ นี่มัน ฉันดวงดีได้มันมาแต่นายเอาไปก็ได้ ตอนนี้น่ะนายรู้ความลับของฉันแล้วฉันควรทำดีกับนายเอาไว้ <laughs> เอามาไว้ตรงนี้นี่เอง <laughs>
อืม
เมาแล้วยังมายิ้มอีกมันใช้ได้ที่ไหนกันเล่า บอกแล้วไงว่าอย่ายิ้มแบบนี้
อืม นี่คุณเป็นใคร
อะไรนะ
คุณเป็นใครเข้ามาในบ้านผมได้ยังไง
ฉันอิมจูกยองค่ะ
อิมจูกยองเหรอ แฟนผมก็ชื่ออิมจูกยอง สวยเหมือนกันด้วยครับ
เหรอคะ งั้นคุณก็เลิกกับแฟนคุณซะแล้วก็มาคบกับฉันแทนเอาไหม
ไม่เอาครับ ผมเป็นของอิมจูกยองครับ
น่าเสียดายจัง งั้นฉันไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เดี๋ยว มานี่ก่อน ฉันชอบเธอมากเลย ทำยังไงดี ทำยังไงดี
พอเธอขนลุกไปหมดแล้ว
ฉันชอบเธอมากเลย ทำยังไงดี ทำยังไงดี
พอนายเมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย <laughs>